สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจจือปากทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่กับช่วงอิ่ม
ออนไลน์
ออน ไลน์ ก็ยังอิ่มออนไลน์กันอยู่ต่อเนื่องนะคะเพราะว่าไปไหนไม่ได้กันทุกคนปังๆไปเลยทุกคนค่ะโอ้ยเหล่าแม่ค้าแม่ขายก็คือร้องโอดโอยกันเลยคนที่ทำงานคนที่ตกงานอยู่ก็โอดโอยหนักกันเข้าไปใหญ่แต่ไม่เป็นไรหวังว่าดูคลิปนี้ก็คงจะผ่อนคลายไม่รู้ว่าเรียกว่าผ่อนคลายหรือเปล่านะกลายเป็นว่าหิวซ้ำด้วยซ้ำนะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยววันนี้ก็คือมีของหลายอย่างมากนี่ของที่อยู่บนโต๊ะนี้นะคะ
เดินจุก
ทุกคนมีหลายอย่างมากโอ้โหส่งมากันเยอะมากค่ะกิมจิเอยไดต่างๆนะคะงานพริกงานบะหมี่กึ่งสำเร็จต่างๆนะทุกคนงานแคบหมู
งานหนังไก่
งานหนังไก่เยอะมากทุกคนเต็มโต๊ะค่ะมาค่ะทุกคนค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปทีละอย่างค่ะว่าวันนี้เราจะมีอะไรกินบ้างนะคะทุกคน
วันนี้กูมี challenge ให้มึงเล่น
คือ
จากคลิปที่แล้วที่แบบเผ็ดแล้วใช่ปะที่กินของเผ็ดๆน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย
อีคิวน้ำพริกก็เหรอทุกคนถ้าทุกคนเห็นจะเห็นนะคะว่าเบื้องหน้าเนี่ยมันออกมาสวยหรูใช่ไหมแต่เบื้องหลังคือดิฉันเผ็ดจนน้ำตาไหลค่ะเผ็ดไม่พอเหรอ
ใช่ ค่ะ
เผ็ดเหลือเป็น10 ล้านเลยค่ะทุกคน
แต่นี่คือเผ็ดยิ่งกว่าเก่า
ทำไมอ่ะ
เผ็ดและอร่อยด้วยอยากให้ชิมมากเพราะว่าของที่จะให้ชิมอ่ะมันเผ็ดแต่มันอร่อยแล้วกินได้อย่างต่อเนื่อง
ไม่ไหว จริงปะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรงั้นเพื่อคนดูเพื่อแม่ค้านะคะที่ส่งมาให้หนูรีวิวนะคะก็จะทำด้วยใจเหมือนเดิมกับทุกคลิปที่ผ่านมานะคะไปดูกันเลยค่ะมาอะไรที่ว่าเผ็ด
แทนแทนแทน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรอ
ใช่แล้ว
ยี่ห้อนี้อ่านว่าอะไรอ่ะ
เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่แบบ
เป็นของเกาหลีหรอเนี่ยมึงกลัว มึงเชื่อไหมว่ากูไม่เคยคิดกินนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนค่ะน่ากินมากเลยอ่ะ
เขา
อุ้ยเผ็ดปะเนี่ย
ก็ระดับหนึ่งเขาทำเป็น challenge กันเลยทีเดียวในต่างประเทศดังมาก
อุ้ยกลัวอ่ะได้แต่ก็ยอมกินอยู่ดีมาแล้วก็มีอะไรอีก
เนาะ ไม่บอกจะส่งให้กินเรื่อยๆลองดูลองดูนี่สองห่อจุกๆ คือเส้นมันยังแบบมันนุ่มอ่ะมันนุ่มมากเลยอ่ะ
กลัวเผ็ดอ่ะ
นี่ดูสี ใส่จานสีขาวจะได้เห็นเลยสีเป็นยังไง
ดีค่ะทุกคนเป็นมาม่าเผ็ดค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะอุ้ยเผ็ดแน่เลยอ่ะดูจากหน้าตาแล้วว่า
สีสันสวยงามเหมือนต้มยำ
โอ้มาค่ะพร้อมค่ะอุ้ยกลัวเฮ้ยเราเป็นคนไม่กินเผ็ดอ่ะทุกคน
เมืองหยุดก่อนนี่เดี๋ยวจะมีอะไรโรยมาม่าสักหน่อยเป็น
คือสาหร่าย
สาหร่าย
โอ้ยทำไมเขาส่งมาให้เยอะจังขอบคุณนะคะ
นี่เป็น จ้า
นี่เขาส่งมาให้เยอะมากเลยค่ะทุกคนแล้วมาแบบเข้ากันดีเลยนะอันนี้มันเป็นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเผ็ดของเกาหลีนะคะทุกคนซึ่งอันนี้เป็นสาหร่ายเผ็ดของเกาหลีก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามาม่าเผ็ดแบบนี้นะคะทุกคนค่ะที่ฉันได้มาจาก
เกาหลี นี่
LINE Shop 7878นะคะทุกคนก็ลองไปสั่งซื้อกันกินก่อนนะแล้วส่วนอันนี้ค่ะได้มาจากเพจ
ค่ะ
Daily So Thailand นะคะหรือว่าที่ LINE แอดนะคะชิสนกตัว K 3ตัวค่ะทุกคนเดี๋ยวฉันจะลองโรยนะคะทุกคน อุ้ยน่ากินอ่ะ น่ากินมากเลยนี่ค่ะทุกคน กรอบมากเลยอะ เริ่มแล้วทุกคน
ยังไง ไม่เผ็ดเลยเนาะ challenge นี้ถ้าจะผ่านไปด้วยดี
ไม่เผ็ด
เห็นไหมบอกแล้วไม่เผ็ด
แล้วหลอกกูไม่เผ็ดค่ะทุกคนกินได้ หยอกหรือมันค่อยๆมาวะมันเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน
อ่ะปกติไปเกาหลีมันไม่กินหรอ
กูเป็นคนไม่กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้ามันไม่ได้อร่อยแบบรสไข่เค็มอย่างนั้นน่ากินนึกออกไหม
เออ กิน
ไม่เห็นจะเผ็ดเลย
มายังไงเราไปสู่เกาหลีเลยใช่ปะเรามีกิมจิแล้วขอโทษนะขายในประเทศไทยแล้วคนเกาหลีทำเอง
หรอ
จริงอันนี้เลยนี
อันนี้มาจากร้านไหน่คะนี่ทุกคน
ร้านจางวอนกิมจิ
หุยส่งมาให้เยอะมากเลยอ่ะทุกคนหน้าตาดูดีมากเลยอ่ะ
สี่กระปุกใหญ่วิอยากถือเธอถือไม่ได้
ช่วยกันถือช่วยกันถือช่วยกันถือหุยหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะทุกคน
มาเนี่ย สี่กระปุกใหญ่สี่กระปุกใหญ่นี่
เป็นครอบครัวเลยแล้วกันนี่ น่ากินมาก ให้ดูก่อน หุยน่ากินมากเลยอุ้ยหอมมากทำไมมันหอมจังวะนางทำสดแน่เลยก่อนจะส่งมาให้เราอ่ะ
ก็นางไม่ได้ใส่สารกันบูดนางไม่หมดอายุด้วยเขียนในขวดเลย
หรอ
จางวอนกิมจินางมีจดหมายให้ด้วยนะกิมจิหมักด้วยสูตรเฉพาะตัวจากคุณแม่ของเทส
อร่อยมากคือมันอยู่เกาหลีเลยอ่ะ
ชางวอนผลิตกิมจิด้วยส่วนประกอบธรรมชาติทั้งหมดไม่มีการแต่งสีแต่งกลิ่นหรือสารอื่นๆเป็นกิมจิสไตล์เกาหลีแท้ที่ประกอบด้วยรสชาติเผ็ดนิดๆและเปรี้ยวในเฉพาะตัว
นี่ทุกคนสาวกกิมจิอยู่ไม่ได้แล้วนะจะบอกเลย
ที่ถือเนี่ยขวดใหญ่เนี่ย500 กรัมนะ140 บาทเองใช่
หรอ
ซื้อถึงยอด700 บาทฟรีค่าจัดส่ง10 กิโลนะคะ
เลิศ เดี๋ยวหลังมันทำปิ้งย่างเกาหลีให้ดูไหมช่วงนี้ที่บ้านกำลังบ้าปิ้งย่างเกาหลีแบบทำแบบเงียบๆไม่ค่อยบอกใคร
ได้ <laughs> นี่เราจะเพิ่มเลเวลของการเผ็ดขึ้นนิดนึงนะคะพริกลืมเผ็ดขนมพริกนี่ขนมพริก
อุ้ยน่ากินมากอันนี้คือรอกินเวอร์อันนี้เป็นพริกกรอบพริกทอดค่ะทุกคนที่หลายๆคนเนี่ยชอบกินกันใช่ไหมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นขนมพริกนะคะนี่ดูสิทุกคน
ใช่ จากร้านพริกลืมเผ็ด by เหมกรเอ๊ะฉันอ่านผิดหรือเปล่านะ
พี่แจ๊คเห็นมังกรเน็ตไอดอลนะคะเขาทำขายชีบอกว่าภูมิใจนำเหนอน้องเอแคร์มากมันกินได้หลายอย่างมากจะกินกับข้าวกินกับมาม่ากินกับอะไรก็ได้เลย
เหมมังก ร ใช่
นางรอดูคลิปเวอร์พี่แจ๊คมากินให้ดูแล้วนะคะเทเลย
พี่แจ็คนี่ FC กูมาก่อนเลยนะ
นี่อุ้ยเทครึ่งกระปุกเลยอะ
อุ้ย
น่ากินเวอร์
มึงกินให้หมดนะ
ขอช้อนหน่อยดิอยากตักจ้วงเลยอะแน่
โอ้โห
กรอบมาก
มันกรอบมาก
บึงไม่เผ็ดเลย
กินแบบเล่นๆได้เลยนะเพลิน
สรุปวันนี้ตอนแหลค่ะไม่มีอะไรเผ็ดเลยค่ะ
ๆมันเผ็ดไม่เผ็ดเลยเหรอ
กลัวกลัวอีดอก
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
ไม่เผ็ดเลยค่ะ
โอ้โห เก่งมากเลยนะคะ
ยายกินได้อ่ะวันนี้อร่อยพริกก็ไม่เผ็ดพริกอร่อยอ่ะกูเข้าใจแล้วทำไมนางนำเหนอ นี่ดิฉันเป็นคนไม่กินเผ็ดนะคะตักแบบพูนๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
ไอ้แกเก่งมากคือ challenge เนี้ยกะจะมาแกล้งเต็มที่เลยนะอย่าให้เผ็ดแบบเผ็ดให้ตายไปเลยอะไรเงี้ย
มันสำเร็จค่ะ
อุตส่าห์เตรียมน้ำไว้กระติกหนึ่งเห็นไหมใครสนใจสั่งพริกลืมเผ็ดได้ที่ไลน์นะคะแอดหมูพริกนะคะหรือเบอร์โทร 0809329659
อร่อยอ่ะ
เริ่มแบบ soft ๆลงแล้ว
ได้
หนังกงหนังไก่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้มีหนังไก่ไม่พูดนะ
โอ้โหไม่หนังไก่โอ้โหนี่เขาส่งมาเป็นกล่องใหญ่ขนาดนี้เลยอยากให้แคร์โชว์หน่อย อะไรลูก
ส่งมาให้เยอะมากทุกคน
จากร้าน KF สัน
ซื้อร้านเลยนะ
KF สัน
จริงไหมเนี่ยขอดูโลโก้หน่อย insert โลโก้หน่อย
KF สัน KF สันเนี่ยเขาเป็นธุรกิจครอบครัวขนาดเล็กทำมานานกว่า 20 ปี ใช้หนังแผ่นชิ้นใหญ่ทอดด้วยน้ำมันไก่ วัสดุทุกอย่างทำสดใหม่ไม่ใส่สารกันหืน สามารถเก็บไว้นานได้ 7 วันยังกรอบนะคะ
อุ้ยทุกคนนี่ค่ะส่งมาให้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้
น่ากินมากดูดิ
ที่เห็นนะก็คือกล่องอย่างเงี้ยนะกล่องละ35 บาท3กล่อง100
เออน่ากินน่ากินอ่ะมาแล้วเขามีน้ำอะไรไม่ให้รู้อ่ะน้ำจิ้มไก่อย่างเงี้ยเหรอ
น้ำจิ้มไก่
นี่ทุกคนมากันเราลองชิมกันเขามีน้ำพริกไก่นี่ด้วยน้ำพริกไก่กรอบนะคะทุกคน
น้ำพริกไก่กรอบนะคะนะซีนอย่างดีเลย
เออซีนเหมือนไม่เผื่อแดกเลยนะคะ KF สันยังไงเอ่ย
น้ำพริกไก่กรอบก็3กล่อง100นะมึง
นี่ค่ะทุกคน อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะใครนอนตอนกลางคืนนี่คือว่าอดอยากนะคือต้องลองกรีดคือท้องต้องร้องแล้วนะหอมมากอ่ะ
หุย KF สัน
เกินไปอ่ะ
ทำมานานมากกว่า 20 ปีอ่ะ เออเคอย่างนี้เลยนะ
อันนี้คือน้ำพริกกากไก่น้ำพริกอะไรนะน้ำพริกไก่กรอบ
น้ำพริกไก่กรอบวัตถุดิบทั้งหมดคั่วเองนะคะ หอมพริกคั่วมะ
หอม
เลิศ
อุ้ยนัว
กูทำ branding ดีเนาะอันนี้ขอชมนะ
ทุกคนอันนี้กินเล่นได้เลยอ่ะ
อืม
เข้ามากเลยอันนี้เขามีน้ำจิ้มกับเขามาด้วยนะ
โอ้โหมีไก่กรอบมาอีกแล้วหนังไก่
เพิ่มอีกแล้วเหรอ
นี่
อีกแล้วเหรอคะพศ
ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด
อันนี้จากอันไหนเอ่ยไก่กรอบแกบจากชิกไรเหรออ่านถูกปะวะรสเดียวกันค่ะทุกคนมี2ไซส์นะคะทุกคนอันเล็กกับอันใหญ่นะคะทุกคนค่ะน่ากินมากเลยสรุปนะคะคือเขามีตัวในส่วนของรสธรรมดานะคะที่แบบมีใบมะกรูดแบบนี้ทุกคนค่ะกับรสหม่าล่านะคะแบบเผ็ดกลางค่ะทุกคนค่ะมีทั้งหมด2รสซึ่งแต่ละรสเนี่ยเขามี2ไซส์ไงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไซส์เล็กนะคะแล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ด้วยค่ะทุกคนนี่ก็จะอยากมานี่แบบนี้นะคะทุกคนเทเลยหม่าล่าแบบเผ็ดกลาง
ใช่
original เบียร์มะกรูด อ๋อเขามีเครื่องเทศเครื่องใดด้วยนะเนี่ยเยอะมากมีแบบไอ้นี่ด้วยหอมเหิมเจียวเนี่ยอุ้ยรส original น่ากินมากดูดิ เยอะมากทุกคนสีแดงหมดเลยนะคะเริ่มจากอันนี้ก่อนค่ะทุกคนค่ะส่วนของรสหม่าล่าแบบเผ็ดกลาง
หม่าล่าเผ็ดกลางมันกินแบบได้เรื่อยๆเนาะมันไม่ได้แบบเผ็ดจี๊ดอะ
original ค่ะ original ดีอ่ะมันหอมใบมะกรูดอ่ะสรุปโดยรวมนะคะหนังไก่ย่อนนี่อร่อยมากอร่อยเลยแหละใครสนใจที่จะกินตามนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรส
หอม
original นะคะหรือว่ารสหม่าล่านะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยนะคะทุกคนค่ะอร่อยมากไปสั่งตามกันนะคะทุกคน
มีต่อหนังไก่ยังไม่หยุด
อีกแล้วอ่ะทุกคนหนังไก่อีกแล้วหรอของเจ้าไหนเนี่ยหนังไก่ดวงดีทุกคนดวงดีนะคะเขาส่งมา2อย่างค่ะระหว่างหนังไก่นะคะนี่แบบจุใจมากเลยค่ะทุกคนส่งมาให้เยอะมากเลยอ่ะนี่กับอันนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นน้ำพริกมะละกอเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน
น้ำพริกมะละกอดวงดี
เขาไม่เห็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะมะละกอดวงดี นี่น่ากินมากเลยมาลองชิมหน่อยซิไม่รู้จักน้ำพริกมะละกอมาก่อนอ่ะ
น้ำพริกมะละกอไม่รู้จักเหมือนกัน ยังไงอ่ะ
ต้องกินกับพวกแบบหมูแดดเดียวอ่ะ
ก็นี่ไงหนังไก่ไงเอามาจิ้มไง
อ๋อเหรอ น้ำจิ้มเหมือนไอ้นี่เลยรสชาติเหมือนพวกแบบหมูต่ำหมูปลาร้าตำแยกคอกวัว
มีกลิ่นมะขามอะไรอย่างงี้ป่ะ
หุยน้ำจิ้มแซ่บมันเป็นน้ำพริกกันทุกคนที่แบบโอ้โหเนื้อเน้นๆเลยอ่ะนี่เดี๋ยวเราจะลองชิมนะคะในส่วนของหนังไก่นะคะของดวงดี โอ้โหกรอบสะท้านโลกันมาก
โอ้โห
คืออย่างที่ห้องเมื่อกี้มันถูกกลิ่นเครื่องเทศแบบเคลือบจนแบบมันก็หอมไปอีกแบบแต่อันนี้กินหนังไก่ค่ะ 100%
กินหนังไก่มีจดหมายนะสวัสดีค่ะคุณเอแคร์ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการให้โอกาสรีวิวครั้งนี้ดีใจมากๆเลยค่ะวันนี้หนูส่งหนังไก่กรอบไร้มันและน้ำพริกมะละกอมาให้นะคะจากร้านหนังไก่ดวงดี
อืม
ชื่อร้านหนังไก่ดวงดี IG หนังไก่ดวงดี68ค่ะนี่เขามีแฮชแท็กด้วยนะว่าไม่ได้หนังไก่ดวงดีแฮชแท็กกรอบชาตินี้ยังชาติหน้าแฮชแท็กกรอบนานแดกไม่แหกตา
อืม อืม
<laughs> แล้วก็มีแฮชแท็กกรุบกริบตัดลิ้น เข้ากันเข้ากัน
วันนี้คือไม่สามารถ move on จากหนังไก่ได้แม้แต่สักร้านเดียวแล้วส่งมา3ร้านพร้อมกันแล้วแต่ละร้านเขามี signature อ่ะ
ใช่แต่ต้องเผื่อใจนะมีอีก
คือ
มีหนังไก่แล้วก็ต้องมีหนังหมู
ฮะ
หรือว่าเราเรียกว่าแคบหมูนั่นเองนะคะนี
มีห่นังหมูมาอีกเหรอไม่ไหวแล้วสาวโคราชบ้านเอ่งนะคะพี่อ๋อที่ตัดรูปชูหัวใจเดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้นะคะปึ้งจุดนี้เลยค่ะทุกคนค่ะที่ตัดให้แคร์ใส่ทำแคบหมูขายส่งตรงมาจากโคราชนะคะนี่น่ากินมากทุกคน
น่ากินมากนะ
แหมเยอ๋อมีชื่อร้านหรืออีดอกอันนี้นะคะมาจากร้านครัวคุณอ๋อค่ะที่เบอร์ 0627187444 ค่ะทุกคนค่ะนี่ครัวยายอ๋อนะคะหน้าตาของแคบหมูของเขานี่มาเป็นแบบว่าดอกหมูตัวยักษ์เต็มชิ้นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ
จริงๆยายอ๋อเขาชอบกินแหละเลยทำขาย
หอมมากได้เฮี้ยกันหรือปะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมค่ะนอกจากมีรุ่นพี่ชื่ออ๋อแล้วเนี่ยมีรุ่นพี่คนนึงชื่อเป้ยร่วมงานกับเพจจือปากไปบอกเยเป้ยซึ่งเยเป้ยมีผัวและผัวเป็นอิสลามยายอ๋อด้วยความอยากให้เพื่อนกินของดี
ไปส่ง
ส่งแคบหมูไปบ้านอิสลาม
ดีพ่อไม่อยู่
เฮี้ยมากกระเทยเนี่ยมันเฮี้ยคนแล้วเยเป้ยทำไมคะก็ต้องรีบกินรีบรีวิวก่อนพ่อผัวกลับ หยอก สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะที่ครัวคุณอ๋อนะคะทุกคนให้เยอะมากถุงเบลอเตอร์เนี่ยทุกคนค่ะ
มาต่อไปเป็นแคบหมูกันนี่เลย
ร้านทอดนะคะทุกคนนี่น่ากินมาก แพ็กเกจดูดีมีราคามากค่ะทุกคนค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ยี่ห้อทอดนะคะทุกคนนี่เป็นแบบนี้นะคะมีจดหมายน้อยด้วยหรอ
ใช่แล้วทอดนะคะขอขอบคุณนะคะที่อุดหนุนสินค้าของทอดเราหวังว่าคุณจะมีความสุขกันกับการรับประทานแคบหมูของทอด
ยินดีค่ะ
เท่ากับที่เรามีความสุขกับการทอดให้คุณ
อุ๊ยเขาเป็นคนโคราชเหรอแคบหมูไล่มันภาษาโคราชเขาเป็นคนโคราชเหรอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
วัดอะไร แคบหมู ถือว่าใช่แคบหมู
เสือโคราชนะคะสวัสดีค่ะชาวโคราชบ้านเอ่งนะคะ
นะคะ เราคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพปลอดสารเคมีและทอดในน้ำมันคาโนล่าที่ช่วยเสริมไขมันดี
ค่ะ อ๋อ
การอุดหนุนของคุณส่งเสริมให้กลุ่มแม่บ้านในชุมชนจังหวัดนครราชสีมา
อุ้ยยินดีมากเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้หนูขอบคุณค่ะ
มีงานทำ ในช่วงโควิด -19 เพื่อสร้างรายได้สนับสนุนครอบครัวของคนในชุมชนนะคะ
เลิศขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะขอบคุณเพจจือปากด้วย
ขอบคุณมากค่ะยินดีมากค่ะนี่ไงแคปหมูไล่มันกินข้าวหมานี่ภาษาโคราชนะคะจะเนินๆหน่อยสองสูตรนี้เหมือนกันถูกไหมอ๋อไม่เหมือนค่ะ
เออ
อันนี้มันอันเล็กมากดูดิเส้นมันอะไรนี่มันเส้นใหญ่ นี่
เอาจริงๆนะมีความประทับใจอ่ะคือ
ช่วยเหล่าแม่บ้านเสร็จก่อน
ใช่ในช่วงที่แบบโควิด -19
รสชาติเดียวกันต่างที่ใช้อันใหญ่มันจะตังๆหน่อยมันใหญ่อ่ะใครแบบว่าไม่ชอบแบบมันแข็งคออย่างเงี้ยก็กินอันนี้เอาอันเล็กๆอย่างเงี้ยกินได้เรื่อยๆ
ใช่ อืมอืมอืม แล้วแต่ texture นะใครชอบแบบไหนนะ
ส่วนตัวเราชอบอันเล็กกินง่าย
กินง่ายใช่
ข้าวหมูหอมค่ะทุกคน
หรือหอมจากน้ำมัน
ไม่รู้อ่ะหอมมากอ่ะมาค่ะของหวานของใดว่าหวาน
เขาส่งมาแต่ได้ข่าวว่ามึงกินไปแล้วค่ะนูนอยู่ข้างมือขวามือ
ใช่อันนี้อันแรกเดี๋ยวก็จะเก็บไว้กินสุดท้ายแล้วเล่าให้ฟังว่ามันพิเศษตรงไหนมันอร่อยมากคือแม้แต่ว่ามันจะเล็กสุดก็ตามมาเริ่มจากอื่นก่อน
อ่ะ นางกินไปแล้วด้วยถั่วกวนว่าหวาน
อันเนี้ย ของเพื่อนที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะอีวอนัทนะคะนางเรียนจบแล้วนี่ก็ดักก็แบบว่าจากการเรียนเอกอิงรู้สึกว่าไม่ชอบล่าสุดสภากรรมค่ะล่าสุดเพื่อนชายของดิฉันนะคะชายแท้นะไปทำอันนี้ขายค่ะทุกคนถั่วกวนนี่โอ้โห
ถั่วกวนว่าหวาน กับพากามเหรอ อ๋อ
น่ากินมากค่ะทุกคนมันส่งมาให้10 อัน
ถั่วกวน
ซึ่งมันทักมาเลยปะมึงกูให้มึงรีวิวขนมมึงคิดเท่าไหร่กูบอกว่าอะไรเหรอวะนัทอ๋อถั่วกวนเป็นไรเอ่ยของชอบค่ะขนมไทยประจำตัวที่ชอบมากที่สุดเลยนะพูดเลยว่าเป็นถั่วกวนนี่ก็บอกกับมันไปในแชทว่ามึงรู้ไหมว่าเป็นขนมไทยที่กูชอบมากที่สุดมันบอกจริงปะเนี่ยกูบอกว่าเออก็ส่งมาเถอะอีดอกเพื่อนกันไปเลยเออนะก็แบบว่าแล้วส่งมาให้กี่อันดีกูบอกว่าไม่ต้องส่งมาเยอะหรอกเผื่อกูกินไม่หมดอ๋อส่งมาให้10
เออ เออ อืม
อันค่ะส่งมาให้เยอะมากเลยนะคะ
อันนี่กินไปบ้างแล้วนะ
อีวอนัทนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะยี่ห้อของถั่วกวนสมหวังค่ะมีอย.ด้วยนะสนใจนะคะก็โทรไปที่เบอร์ 0817456453 1ห่อมีเยอะมากค่ะทุกคนค่ะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12
12 โหลนึงพอดี
12 ชิ้นนะคะโหลหนึ่งนะคะซึ่งส่งมาให้10 อันขอบคุณนะคะวอนนะส่งมาให้เยอะมากเลยมาเดี๋ยวเราจะลองกินให้ดูนี่ค่ะทุกคนหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่
โอ้โหขนมไทยบ้านๆเราเลย
ชอบมาก
ขนมไทยบ้านๆเราเลยเรานี้ขอเน้น
แถวบ้านมีขายห่อละ5 บาทมี3 แผ่นให้กิน
ขนมปังอบกรอบเนยน้ำตาลนะคะนี่
จริงปะเนี่ยมาจาก IG homemade_le_dessert นะคะนี่น่ากินมากอุ้ย
โฮมเมด
homemade จริงอะน้ำตาลให้แบบฉ่ำมากทุกคนนี่ค่ะทุกคนโอ้โหหน้าตาแบบว่าเป็นน้ำตาลแบบสัมผัสว่าได้ว่านี่คือน้ำตาลอะ
ก็ไม่ห่วงเครื่องไง
ไม่ห่วงเครื่องค่ะเหมือนทำให้เพื่อนกินที่บ้าน
จุกๆไง
feel นี้เลยค่ะมาค่ะจะลองชิมกัน
ใช่ใช่ โอ้นี่กูแค่ดูมึงกินนะแต่กูรู้เลยอะว่าความใส่ใจในการทำเขาเลิศมากอะดูความหนาก่อน
ดูดิแล้วดูน้ำตาลดิ
คือมันมีความหนาคือไม่บางและกินเข้าไปมันจะมีรู้สึก texture และน้ำตาลให้ชุ่มๆเลยและที่สำคัญดูจากสีเหลืองเนยแท้คือหอมมาก หอมมากๆเกินต้าน
ถ้าทางร้านดูอยู่นะคะเอแคอยากจะบอกว่าบราวนี่ของคุณอร่อยมากคุณส่งมาให้หนู3ชิ้นหนูกินไปแล้ว2ชิ้น แล้วหนูเหลืออยู่ชิ้นเดียวหนูไม่กล้ากินเพราะหนูกลัวมันหมดแล้วหนูกลัวจะหาไม่ได้ถ้าทางร้านดูอยู่นะคะวิงวอนทางร้านช่วยส่งมาให้หนูเพิ่มได้ไหม
เออ
หนูอยากกินอีกมันอร่อยมากๆทุกคนเป็นบราวนี่หนุบอุ้ยพูดแล้วน้ำตาจะไหลจริงว่ะ
เออ
เป็นบราวนี่หนุบหนับนะคะเป็นบราวนี่ที่ใช้วัตถุดิบเนยนำเข้าจากฝรั่งเศสนะคะติดต่อได้ที่
ฉันเลิศ เลิศ
Line 095 192 3549 หรือว่า IG นะคะ greening_butter เขามาแบบเป็นแบบแพ็กเกจง่ายๆอันนี้ก็ใช้เครื่องปริ้นแบบแม่ค้าออนไลน์อ่ะที่ปริ้นแบบปริ้นแล้วแปะได้เลยง่ายๆเลยแต่สิ่งที่ไม่ง่ายคือเรื่องของรสชาติพูดซิว่าฉันแอบไว้ตรงไหนในตู้เย็น
อ่าฮะอ่าฮะ รสชาติ ซอกซอกค่ะ มึงแอบไว้ซอกซอกค่ะ
ฉันกลัวคนที่บ้านกินถึงขั้นฉันแอบเป็นซอกที่วางไข่ไก่อ่ะอร่อยมากทุกคนเฮียปะนึกภาพไอ้ตรงฝาประตูมันจะมีที่วางไข่ไก่ใช่ปะฉันเอาแอบไปไว้ตรงซอกแล้วผักชีอ่ะมาโปะปิดเอาไว้
เออ
<laughs> กลัวมีคนกินทุกคนมาอร่อยมากคือหน้าตาถ้าไม่รู้ว่าผ่านกล้องอ่ะมันยังจะคงน่ากินอยู่ไหมอ่ะทุกคนแต่แบบมันหน้าตาเป็นแบบเนี้ยเวลากัดนะ รู้จักไอ้นี่ปะช็อกบอลมันจะมีความโกโก้เข้มๆอ่ะ
อ่าฮะ
แต่มันจะมีความแน่นๆใช่ปะ
มีความแน่น
แน่นแบบแน่นแบบละมุนลิ้นแน่นๆอ่ะอันเนี้ยแน่นกว่าช็อกบอลค่ะ
อือหือ อืม
เข้าใจเรื่องหรือยังคนอ้วนกับของแบบเนี้ยแล้วมันหนึบมากมันหนึบหนับตามที่เขาพูดค่ะทุกคนเนื้อแบบช็อกบอลเลยค่ะทุกคนเนี่ยมันเป็นเนื้อแบบแน่นๆอ่ะ
อืม อือหือ
โอ้ย วันนี้เรียกได้ว่าอุ้ยท้องออกเลยเป็นการรีวิวที่อิ่มจนเหนื่อยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกาหลีที่อร่อยมากๆนะคะพริกทอดบรรดาหนังไก่ต่างๆกิมจิซึ่งแบบว่าพรีเมียมมากค่ะทุกคนนี่น่ารักมากๆเลยแล้วก็ขนมหวานต่างๆบราวนี่ซึ่งเป็นอะไรที่เอแครู้สึกว่าเอแคดีใจที่ทุกคนเห็นความสำคัญของเพจนะแล้วก็ส่งมาให้ทาน
ใช
เราดีใจนะเวลามีคนส่งของอร่อยมาให้ทานอ่ะ
่ ใช
แต่ว่าวันนี้นะคะก่อนจะจากกันเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเคสโทรศัพท์กันหน่อยซึ่งน้องเขาน่ารักกับเพจจือปากมาก
่ ยังไง
ไม่ว่าจะโพสอะไรก็ตามแบบนางน่ารักกับเราอะนะคะซึ่งอันนี้น้องส่งมาให้แบบหลายเดือนแล้วก็ไม่มีโอกาสเปลี่ยนสักทีเพราะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนเคสโทรศัพท์เพราะจะจำโทรศัพท์ตัวเองไม่ได้
อือหือ ค่ะ ใช่
นะคะล่าสุดที่ใช้ก็เป็นของพี่ไอซ์พาดี้นะคะจาก Happy Sunday เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางของพี่ไอซ์พาดี้ที่เขาขายเคสโทรศัพท์ด้วยวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนหน่อยนะอันนี้มาจากร้าน
อืม
Kiddy Land Shop นะคะทุกคนน่ารักมากขอบคุณนะคะน้องที่ส่งมาให้พี่นะคะเป็น iPhone XS Max นะคะทุกคนค่ะน่ารักมากนี่ลายนี้ ทาแดนคือเราเป็นคนเวลาใช้เคสจะใช้เคสกันกระแทกซะส่วนใหญ่อย่างของ Happy Sunday เองอ่ะอันเก่าที่เคยใช้อ่ะอันสีเหลืองที่มันเป็นสีรุ้งๆอ่ะก็เป็นเคสแบบนี้ค่ะเป็นเคสกันกระแทกคือมันจะมีความหนา
อ่ะ พุ่ม
แต่ต้องพูดก่อนนะว่าเคสแบบนี้ข้อเสียคือน้ำหนักจะมีน้ำหนักที่มากคือหนัก
ข้างๆอ่ะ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 
แต่ตรงขอบเนี่ยเห็นปะคือมันจะถูกหุ้มด้วยยางพอคุณใส่ไปปุ๊บค่ะทุกคนค่ะคือขอบยางเนี่ยมันจะคลุมมาถึงตรงนี้เลยอะเวลาเราหน้ากระแทกเงี้ยมันจะไม่มีการกระเทือนต่อจอเราเป็นคนชอบใช้เคสแบบนี้มากซึ่งอุ้ยขอบคุณน้องมากเลยที่รู้ใจนะคะแล้วก็ส่งมาให้แบบสีสันน่ารักมากๆนะคะดูเป็นเพจจือปากมากๆเลยค่ะทุกคนขอบคุณนะคะใครสนใจก็ทักไปที่IG
อ่ะ
นะคะ Kiddy Land Shop นะคะทุกคนเขามีเคสจำหน่ายเยอะแยะมากมายค่ะทุกคนขอบคุณน้องนะคะน่ารักมากเลยทุกคนนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีกำลังใจดีๆจากทุกคนมาเรื่อยๆแหละอย่างเช่นคอมเมนต์นี้ล่าสุดนะคะคือเอแคร์ลงรูปไปบอกว่าเดี๋ยวนี้จะมีการลงอิ่มออนไลน์ที่เป็นแคมเปญรีวิวฟรีช่วงโควิดช่วงนี้ค่ะทุกคนค่ะเราจะลงคลิปเนอะแล้วก็จะมีการลงรูปก่อนอยู่แล้วปกติมีคอมเมนต์ล่าสุดนะคะบอกว่าแหมนัดนิสาโดนถล่มเอแคร์สร้างภาพทำดีใหญ่เลยนะคะหวังกอบโกย follow ช่วงนี้สินะยะแย่จริงๆ แคมเปญนี้เราทำตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดดราม่าต่างๆเนาะพี่สาวเป็นอะไรไหมเอ่ยบอกได้ไหมทุกคนแคมเปญเนี้ยดิฉันถ้าทุกคนติดตามกันจริงๆนะคะจะเห็นว่าดิฉันทำตั้งนานแล้วคือโพสต์รูปเชิญชวนแม่ค้าให้มาลงชื่อกับการรีวิวฟรีเนี่ยนานแล้วตั้งแต่สมัยที่เราฉลองการครบรอบ 400,000 subscribers ในเพจจือปากนะคะแต่ว่าแค่คลิปมันเพิ่งลงช่วงนี้เนื่องจากเพิ่งตัดต่อเสร็จใจเย็นนะคะก็คงกดไม่ไหวแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราก็เชื่อว่ายังมีคนให้กำลังใจดีๆอยู่แหละทุกคน
เนาะ
ไม่เป็นไรละกันล็อตแรกที่เรารับสมัครผู้โชคดีไปเนี่ยที่ส่งของมาให้เรารีวิวฟรีช่วงโควิดเนี่ยพูดตรงๆว่าหมดแล้วนะคะจบแค่นี้ซึ่งจริงๆหมดแล้วแต่ตอนนี้พอเราลง
ค่ะ
EP 1 ไปค่ะทุกคนมีแม่ค้าสมัครมาเยอะมากกว่าเดิมค่ะ
อยากให้เรารีวิวเพิ่ม
อยากให้เรารีวิวเพิ่มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของของกินของใช้ต่างๆก็ต้องขออนุญาตพูดตามตรงตรงนี้นะคะว่าทุกคลิปที่หนูทำเนี่ยหนูจ่ายด้วยตนเองช่วงโควิดที่ทุกคนกักตัวไปในช่วง
ค่ะ
2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหนูไม่ได้รับงานรีวิวเลยซึ่งการทำคลิปของหนูมันมีค่าใช้จ่ายมากแต่ว่าหนูก็ยินดีทำด้วยใจนี่คือการตอบแทนสู่สังคมแหละสังคมเคยให้จือปากมาแล้วก็ยินดีตอบแทนกลับ
ที่สังคมรักจือปากมาครับ
เนาะ ดังนั้นจะมาขอสอบถามเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปนี้มาหลายๆ EP เนี่ยว่าอยากให้เอแคร์ช่วยแม่ค้าเหล่านี้เพิ่มอีกไหมอีกสัก EP หรือ2 EP ไหม
อ่า
ถ้าทุกคนมีใจที่จะอยากดูต่อในหลายๆ EP เพราะหลายๆคนแบบดูแล้วมันชื่นใจไงช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่าอุ๊ยอยากดูต่อจังเลยพี่เอแคร์รับเถอะเนาะเอ็นดูเขานะคะช่วยๆเหลือกันค่ะพี่ถ้าคลิปนี้ยอดไลค์ใน
ค่ะ
YouTube ถึง 5,000 นะคะแล้วถ้าทุกคนโหวตกันมาในคอมเมนต์เยอะมากเนี่ยเอแคร์จะรับรีวิวเพิ่มละกันยอมเสียอีกหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะพี่แม็กเนาะ
ยอมช่วย
ขอเบิกตังค์นะคะ
<laughs>
เข้าใจเรื่องยังคะ
เข้าใจละจ้า
เอาล่ะทุกคนวันนี้อิ่มหนำสำราญมากค่ะทุกคนต้องลาไปแล้วนะคะทุกคนค่ะเยอะมากๆเลยอ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขละกันช่วง
อ่ะ
quarantine นะคะอยู่บ้านช่วงนี้ก็อยู่แบบมีความสุขละกันอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะก็ใส่แมสเวลาออกไปนอกบ้านด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย
อุ้ยอยากกินพริกมั่งอ่ะ
ลองชิมแม่มาชิมนี่แม่มาเป็นพริกเขามาทำเป็นขนม
ต่อเนื่องอร่อยมากไม่เผ็ด
แซ่บ
ไม่เผ็ดเนาะ แม่จะไม่เคยกินนะคะโลกใหม่มันเนาะมันแปลกอะทำไงอะ
แต่พริกก็เหมือนใส่หม่าล่าเลยเนาะ
มันมีหอมๆเนาะ